สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า สาวปุ้นกินแซ่บมาแล้วพี่น้อง มาจ้ามื้อนี้สาวปุ้นได้ แกงหน่อไม้ส้มพี่น้อง แกงหน่อไม้ส้ม หรือว่าแจ่วหน่อไม้ส้ม ใส่ปลาเนื้ออ่อนปลาเซียมพี่น้อง มาจ้ะ กินกับผักกับผักแกล้มมีหลายอย่างหลายแนว ผักกาดหิน ผักกาดจ้อน ผักคอด ผักชีลาว ชีจีน โอ้ หลายอย่างหลายแนวพี่น้อง มาจ้ะ แซ่บแซ่บนำกันกับสาวปุ้นพี่น้อง แจ่วก็มีข้าวเหนียวก็มีพร้อมเลยมื้อนี้ นำเลยพี่น้อง อันดับแรกสาวปุ้นซิมเบิ่งก่อน ซิมน้ำเบิ่งก่อนพี่น้อง โอ้ ใส่คำใหญ่ใหญ่ อั่น แจ่วหน่อไม้ส้มสาวปุ้นนี่ ใส่ปลาทูพร้อมเดะพี่น้อง อื้อหือ แซ่บ อื้อ คำเข้า คุยโลด ร้อนร้อนพู้นน่ะ ฮ้วยฮ้วย ควันฮ้วยฮ้วยอยู่พี่น้อง อื้อหือ อื้อ อื้อ แซ่บ แจ่ว เอ้า จ้ำแจ่วแล้วบัดนี้ อื้อ พี่น้อง ปลาเซียม ปลาเนื้ออ่อน เพิ่นว่าปลาเซียมพี่น้อง อื้อ เป็นปลาเนื้ออ่อน อื้อ แซ่บ ทำเลยเป็นตอน พี่น้อง อื้อ อื้อ ใส่ผักอีตู่หลายหลายบัดนี้ นำลงไปขออนุญาตใช้มือเด้อพี่น้อง อื้อ แซ่บ แจ่วหน่อไม้ส้ม มื้อนี้บ่าวต้นลงมือ เฮ็ดให้สาวปุ้นกินพี่น้อง มื้อนี้ บ่าวต้นเพิ่น เสนอเมนู แจ่วหน่อไม้ส้ม ครั้งแรกที่สาวปุ้นเคยกินปลานี่ ปลาเซียมพี่น้อง แซ่บ คำใหญ่ๆ ฮ้อนๆ ผักก็ปลูกเองพี่น้อง สาวปุ้นก็ เด็ดเอาอยู่นาน ข้างข้างสาวปุ้นนั่งอยู่นี่ล่ะพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ มีหมอก พู้นน่ะ ควัน ควันทุยๆอยู่พี่น้อง แซ่บ ซดคำใหญ่ๆโลด ฮ้อนๆ ผักกาดหิน อืม ปลาเซียม แซ่บ มีไข่พร้อมพี่น้อง พู้นน่ะไข่เพิ่น เอ้า จิ้มนะจิ้ม จิ้มแจ่ว ตะไคร้ อืม อืม หัวเพิ่น ตระกูล สาวปุ้นว่าคล้ายๆปลากดเด้พี่น้อง คือปลากด เป็นอั่น ปลาเนื้ออ่อนคือกันจ้ะ แต่ว่าเพิ่นสิมีความ ความแน่นกว่า แม่นบ่ สาวปุ้นเว้าถูกบ่พี่น้อง อืม แซ่บคือกัน พู้นน่ะ โอ้ย อืม เอ้า คุยคำใหญ่ใหญ่โลด พู้นน่ะ ควันตุ้ยตุ้ยออก อืม อืม ปลา แจ่วหน่อไม้ส้มนี่ เป็นเมนู อั่น เมนูที่สาวปุ้น มักกินเมนูหนึ่งพี่น้อง บ่าวต้นเลาสิเผา อั่น เผาตะไคร้ เผาหอม ใส่นำจ้ะ เผามะเขือ เป็นเมนู อั่น ทางบ้านบ่าวต้นพี่น้อง ทางบ้านย่าสาวปุ้น อืม แซ่บ ปลา อืม มันน้อย อืม จ้ำแจ่วอะ เมนูบ้านบ้าน สไตล์อีสานบ้านเราพี่น้อง หน่อไม้ส้มอ่อนดีดีจ้ะ ห่อ ห่อแจ่วหน่อไม้ส้ม กับผัก คำใหญ่ๆโลดพี่น้อง อืม ผัก ผักกาดหิน บ้านสาวปุ้นสิเอิ้นผักกาดแช่ อืม อืม กินดีดีพี่น้อง ซีดขึ้น ซีดขึ้นปานวาซาบิ แต่ว่า แฮงอยู่เดะพี่น้อง สาวปุ้นกินต้นแก่เพิ่นจักหน่อย ป๊าด อืม ปานกินวาซาบิ กลิ่นขึ้นดัง อืม ตะไคร้หอมหอม อืม แซ่บ แซ่บ ผักชีลาวพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่อีกคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง แจ่วหน่อไม้ส้ม ใส่ปลาเซียม ปลาเนื้ออ่อนแซ่บๆ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนฮ้อนๆ บัดนี้พี่น้อง กับแจ่วกับผักกับผักแกล้ม โอ้ย คักแน่พี่น้องมื้อนี้ แซ่บคักคือเก่าอีกคือเก่าคือเดิม <laughs> เพิ่มเติมคือความแซ่บคือเก่าแหละจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พ้อกันส่ำนี้เนาะจ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกการติดตามเด้อจ้า ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการรับชมเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า